รุ่นนี้ก็คือแผงไฟ LED แม่เหล็กพร้อมใช้ Shining Magnetic Circular Lamp ค่ะ สี่สิบ วัตต์ อายุการใช้งาน สองหมื่นห้าพัน ชั่วโมง มีระบบป้องกันฟ้าผ่าไฟกระชาก แสงที่ได้เป็นแสงสี Daylight หกพันห้าร้อย เค และที่สำคัญนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่น Extra Bright ค่ะ สว่างมากเพราะว่ามีเลนส์กระจายแสงพิเศษค่ะ วิธีการติดตั้งก็ง่ายมากเลยนะคะ เพียงแค่เราปิดสวิตช์ตัดระบบไฟ ถอดหลอดเก่าออกค่ะ แล้วก็ถอดบัลลาสต์สตาร์เตอร์ออก จากนั้นนะคะนำแผงไฟ LED ตัวนี้นะคะ ติดไปทดแทนค่ะ ตรงนี้นะคะจะมี driver ค่ะ เราสามารถนำไฟบ้านนะคะสองเส้นเสียบเข้าตรง driver ได้เลยนะคะ แล้วด้านหลังอะค่ะก็จะมีแม่เหล็กนะคะ ซึ่งเป็นแม่เหล็กที่ติดทนมากนะคะ ให้เราติดไปกับตัวโคมได้เลยค่ะ แค่นี้นะคะก็สามารถใช้หลอดไฟตัวนี้ได้แล้วค่ะ